สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ ครับผม วันนี้นะครับเป็นวันแรกที่ทาง Morning Moon Village นะครับ ได้ให้น้อง Ozzy Ozzy เนี่ย ให้ผลผลิตแก่ทางชาวหมู่บ้านทุกท่านนะครับ ก็ตอนบ่ายโมงนะครับ ก็เริ่มให้ผลผลิตกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้นะครับจะลองมาสำรวจ ราคารายได้ผลผลิตที่น้อง Ozzy Ozzy เนี่ย return ให้กับเรานะครับว่า ค่า APR เป็นยังไงบ้าง return rate เป็นยังไงบ้างของตัว Bubble Bubble นะครับ เทียบกับ น้อง Locky Locky แล้วเนี่ย เอ้ย แบบไหนดีกว่ากัน คุ้มกว่ากันแล้วก็จะไปรวมไปถึงการคำนวณเรื่องของ ระยะเวลาคืนทุน นะครับอ่ะ มาครับ เริ่มที่การผลิต bubble ของน้อง Ozzy Ozzy ก่อนเลยเนาะครับ ตอนนี้ bubble ของน้อง Ozzy Ozzy นะครับ Return Rate อยู่ที่ 1.11 ดอลลาร์ per stake power per year นะครับ เมื่อตอนบ่ายโมงนะครับเพื่อนๆ มันอยู่ที่ 1.2 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งแปลว่ามันลดลงประมาณ 0.1 ดอลลาร์ นะครับ ผ่านไป 6 ชั่วโมงประมาณนั้น โดยคร่าวๆ9 9 ชั่วโมง 7 8 8 ละ 8 ชั่วโมงละนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ วิเคราะห์ด้วยนะผมจะวิเคราะห์ด้วยในเรื่องของ return rate ว่ามันจะคงสภาพนี้ไปอีกสักเมื่อไหร่ นะครับ เอาเรื่องของการคืนทุนก่อนนะครับ เรื่องของการคืนทุน อ่ะเพื่อนๆ สมมุติว่าเรามิ้นตัว Ozzy Ozzy เนี่ยได้จาก กล่องกาชาปอง ก็คือว่าเราสุ่มทันนั่นแหละใน6 drop อ่ะเราสุ่มทันนะครับ แล้วเราโชคดีได้ระดับ epic ขึ้นไป นะครับผมเน้นย้ำอย่างนี้ก่อนนะ ผมขอเคสนี้ก่อนนะ เราได้ระดับ epic ขึ้นไปนะครับอ่ะผมเอาตัวผมยกเป็นตัวอย่างเลยนะครับเพื่อนๆ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นระดับ epic นะครับ22 ลงท้าย 22 นะ แรงขุดอยู่ที่ 32 นะครับ stake power นะครับ ทีนี้เนี่ยน้องผลิตให้ผมเนี่ยนะครับ ณ วันนี้นะ ตอนนี้นะ ให้ได้วันละ 8 crop per day นะครับ ผมขออนุญาตตีแบบแย่ๆ ผมขออนุญาตตีแบบแย่ๆ เพราะว่าตอนเนี้ยนะครับ อ่ะ ถ้าเข้าโหมดวิเคราะห์นะ มันคืออย่างนี้ครับเพื่อนๆ ผมเชื่อว่า หลายๆ คนยังไม่ได้เอาน้องมา stake ลงในฟาร์ม bubble นะครับ หนึ่งคือไปอยู่ที่เมกาแลนด์กำลังวางขายอยู่นะครับเขาอาจจะวางขายกันสักพักหนึ่ง นะเพราะว่าเขารู้ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ มันเริ่มให้ผลผลิต วันนี้อาจจะขายได้ ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดมันขายไม่ได้ล่ะมันได้ราคาที่เขาไม่พอใจ ใช่ไหมฮะเขาก็อาจจะเปลี่ยนใจนะครับแล้วเอามา stake แทน เมื่อนั้นแหละครับเพื่อนๆ return มันจะลดลง นะครับนี่คือสาเหตุที่1ก่อน1คือไปวางขายที่เมกาแลนด์นะวันนี้ เพื่อหวังว่ามันจะขายออกนะครับแต่ไม่รู้มันจะออกไม่ออกนะครับถึงมันจะออก stake power ก็จะลดลงเพราะคนซื้อก็ต้องเอามาฟาร์มถูกไหมเพื่อนๆ2ขายไม่ออกทนไม่ไหว นะฮะถอนออกมาแล้วมา stake เอง นะครับ ก็ return ก็ลดลงแน่นอน นะครับ อันเนี้ยคือ2ปัจจัย ปัจจัยที่3ก็คือว่า บางคน ยังไม่ได้ตามข่าวยังไม่ได้เตรียมพร้อมอาจจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อนๆ หรือเพิ่งจะมาเห็นแล้วเริ่มสนใจก็เลยไปหาซื้ออะไรอย่างนี้ต่างๆนานานะเพื่อนๆก็เลยเพิ่งจะเอามาลงในวันถัดๆไป เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า stake power มีแต่ลงกับลงครับเพื่อนๆมันจะไม่คาอยู่ที่ 1.1 หรอกนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มา มันก็น่าจะต้องลงไปกว่านี้ละ นะครับ ทีนี้นะครับ ในเมื่อมันผลิตให้ประมาณ8 crop per day เนาะ ถ้าเทียบก็คือผมเทียบง่ายๆนะมันผลิตมะเขือเทศให้ผม8ลูกจุด 8.47 ลูกต่อวันผมเทียบงี้แล้วกัน ผมขอนะอนุญาตคิดแบบ worst case แบบเอาผมตีแบบแย่ๆไปพอประมาณนะเพื่อนๆเอาเป็น 7.5 แล้วกันมันผลิตให้ผมได้ 7.5 สมมุติว่าพรุ่งนี้คนเริ่มมาฟาร์มมาลงละเทลงเลยเทลงเทลงเทลงนะ ครับอันนี้ยังถือว่าลงน้อยนะเพื่อนๆถ้าเกิดไปเทียบกับ Locky Locky นะตอนนี้ return rate อยู่ที่ 0.3 ดอลลาร์ per stake power per year นะครับ เอาเป็นว่าใครลงก่อนได้ก่อนตอนเนี้ยแล้วสาเหตุของ Locky Locky อันนั้นนะมันเกิดจากการที่มันผสมพันธุ์ได้แล้วตัวไข่มันเริ่มมีให้ craft ได้แล้วอันนั้นคือปัจจัยหนึ่งด้วยที่ทำให้ return rate มันลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วมัน restock ไปครั้งที่4ครั้งที่5แล้วนะครับตัว Ozzy Ozzy เนี่ยยังผสมพันธุ์ไม่ได้ นะครับยัง craft ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครลงก่อนได้เปรียบ ผมบอกนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยถ้ามีรีบเอามาลงนะครับเพราะว่า return ยังดีอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวมันลงแน่นอนแน่นอนที่สุดนะครับเพื่อนๆอ่ะผมคิดอย่างแย่สมมุติว่าผมได้ 7.5 per crop per day นะฮะ ทีนี้ถ้าผมได้ 7.5 เนี่ยมันหมายความว่ายังไงครับเพื่อนๆมันหมายความว่า2วัน นะครับ ผมจะได้15ลูก ถ้า4วันผมจะได้40ลูก ขอโทษ <laughs> 4 วันผมจะได้30เอาใหม่ขอโทษล้างลบนะล้างลบ นะครับเอาใหม่ 7.5 ลูกนี่แหละวันหนึ่งได้ 7.5 ลูกแปลว่าวันหนึ่งเนี่ย ผมได้ 0.75 คูณ 4 ลูมิละ4 บาทนะผมตีไปลูมิละ4 บาท แปลว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาให้ เงินผมวันละ3 บาทเนี่ยน้อง ozzy ozzy ตัวเนี้ยนะให้เงินผมวันละ3 บาท แปลว่า10 stake power เนี่ยเขาให้ผมบาท ประมาณนี้โดยประมาณนะเพื่อนๆตีแบบประมาณไปก่อนนะ วันหนึ่งเขาให้ผม3 บาท แปลว่าผมจะคืนทุนเมื่อไหร่ครับเพื่อนๆตัวนี้ผมซื้อมา9 คับคับละ50 บาท450นะครับหาร3ระยะเวลาคืนทุนคือ150 วันครับเพื่อนๆ ก็ประมาณ5 เดือน5 เดือนผมจะคืนทุนนะครับ5 เดือนผมจะคืนทุนแต่ นะครับเพื่อนๆมันจะไม่ได้3 บาทตลอดไปนะเพื่อนๆมันจะ3 บาทผมว่ามันไม่เกินเดือนหนึ่งอะนะฮะแล้วมันจะลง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 ไปเรื่อยๆเพราะว่าพอมันเริ่มคราฟได้ใช่ไหมฮะ คนจากมิกาแลนด์เอามาฟาร์มเอามาลงด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างหลายๆปัจจัยตามที่ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะมันจะลงไปเรื่อยๆนะครับมันไม่ใช่3 บาทคาที่คงที่แน่นอน <laughs> คาที่นะ มันไม่ใช่3 บาทคงที่แน่นอนนะครับในช่วง5 เดือนเนี้ยที่ผมจะคืนทุนนะครับเพราะฉะนั้น ผมตีไปเลย นะครับ7-8 เดือน เอาปีนึงแล้วก็ได้ <laughs> นะครับ แต่นะครับอ่ะเพื่อนๆอาจจะมองว่าโอ้ย กว่าจะคืนทุนเป็นปี กว่าจะคืนทุนเป็นปีถือว่านานไหมเพื่อนๆอันนี้แล้วแต่มุมมองเพื่อนๆนะ จริงๆแต่ผมอยากให้เพื่อนๆลองมองอีกมุมหนึ่งนะ ลองมองมุมผมนะลองมองมุมผมนะผมมีมุมมองจะมาเสนอนะครับโอเคคืนทุน1 ปีโอ้นานมากเลยอะกว่าจะคืนทุนเราจะเล่นถึง1 ปีไหมเนี่ยหรือเกมมันจะอยู่ถึง1 ปีไหมนะเรายังไม่รู้เลยเนาะว่าเกมจะอยู่ถึง1 ปีหรือเปล่านะต่อจากนี้ครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวโดนลุมไปผมเกมอยู่นานครับเพื่อนๆเกมอยู่นาน ผมลืมบอกเพื่อนๆนะ มันจะมีเว็บบล็อกเชนของ bitkub อะนะฮะแล้วเขาจะบอกเลยว่าโปรเจกต์ไหนเนี่ยที่เป็น Official โปรเจกต์ไหนที่เป็นแค่ Verify โปรเจกต์ไหนที่เป็นแค่ Register นะเขาแบ่งเกรดนะเพื่อนๆ คือ Official นี่แปลว่าเป็น โปรเจกต์ Official ของทาง bitkub เองนะฮะ Verify แปลว่าโปรเจกต์นั้นถูก Verify ถูกตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว นะครับส่วน Register เนี่ยแปลว่าแค่ลงทะเบียนมาแต่ยังไม่ถูก Verify นะครับเพื่อนๆมีความเสี่ยงสูงแปลว่าความเสี่ยงมันจะไล่ระดับครับเพื่อนๆจาก Register นะครับมาเป็น Verify แล้วมาเป็น Official ต้องบอกเพื่อนๆว่าเกม Morning Moon Village เนี่ยคือ Official ของ bitkub นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า KUB ไม่ตายเกมก็ไม่ตายครับเพื่อนๆผมพูดอย่างนี้ได้ไหม พอน่าจะพอได้นะน่าจะพอได้นะครับก็คือเป็น Official Game เรียกว่าเป็นเกมเรือธงนะครับของทาง bitkub เลยทีเดียวนะครับก็ต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเขา เต็มที่อยู่แล้วนะฮะกับเกมนี้นะฮะแล้วก็เราก็สังเกตอยู่แล้วว่าเกมนี้ก็ สู้ยิบตาเหมือนกันนะครับ major update ที่ทุกคนรอตกปลากันอยู่ใช่ไหมเนี่ย ก็เรียกว่าไม่ธรรมดาคุณเนนิมก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนอกเรื่องไปยาวลองมองมุมนี้นะเพื่อนๆปีหนึ่งคืนทุน แต่ถ้าผมถามว่าผมเอาตัวเนี้ยไปปล่อยในเมกาแลนด์ ผมขุดไป2เดือนผมไปปล่อยในเมกาแลนด์ ถามว่าผมปล่อยได้มากกว่า9ครับไหม ตัว Epic มากกว่าแน่นอนเพื่อนๆใช่ไหม ผมขาย15ครับ ปลิวนะ15ครับก็ปลิวนะ ผมวางไม่นานหรอก15ครับอาจจะวางแป๊บเดียวปลิวเลยนะครับน่าจะสัก20ได้ไหมพอดีผมไม่ได้ไปเมกาแลนด์นานแล้วเหมือนกันนะ นะ อาจจะแต่พอดีมันเป็นไอ้นี่ไงแต่แรงขุด32ก็ไม่ธรรมดานะ32 stem นะ20ครับอาจจะได้อยู่นะครับ อาจจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ถ้าคือเอาเป็นว่าผมปล่อยถูกๆเลยอ่ะ15ครับปล่อยได้ไหมเพื่อนๆว่าได้เพื่อนๆก็ต้องตอบว่าได้ ใช่ไหม15ครับปลิวเลยนะครับพอซื้อมา9ครับ15ครับปลิวแน่นอนนะครับ แปลว่าอะไรเพื่อนๆผมได้กำไรแน่นอน6ครับบวกกับอะไรครับ บวกกับระยะเวลาที่ผม stake มันเข้าไปนี่แหละเพื่อนๆ สมมติผม stake ไป2เดือน2เดือนคือ60วัน60วันวันละ3บาท6 38แปลว่าผมจะได้กำไร180บาทบวกกับ6ครับ6 5 30 300บวก180 480ผมได้กำไร1เท่าตัว2เท่าตัวถูกไหมฮะได้กำไรเท่าตัว เพื่อนๆลองมองนะ เพื่อนๆอาจจะมองว่าระยะเวลาคืนทุนนาน แต่ความจริงเนี่ยตัว NFT ตัวนี้ยังอยู่กับเรา เราสามารถขายได้ไงเพื่อนๆตัว common ตัว rare ก็เหมือนกันครับ มันก็ขายได้ถึงแม้ ตอนนี้ตลาดอาจจะวางขายขาดทุนกันบ้าง7ครับบ้าง6ครับบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าเพื่อนๆขุดไปก่อนล่ะเพื่อนๆลองคิดในมุมนี้นะปล่อยขุดไปก่อนไม่เป็นไรเนี่ยจบตรงนี้ผมปิดนะผมปิดตรงนี้แล้วกันนะครับว่าตัว bubble เนาะโอเคครับตรงนี้นะครับก็ ประมาณนี้นะอยู่ที่ 1.11 อยู่นะฮะ ทีนี้ไปตัวที่แบบ เรียกว่าแย่ๆของผมผมมีแย่กว่านี้บวก13 ถือว่าบวก13ก็ถือว่าค่อนข้างจะแย่แล้วแหละเนาะมานะครับเอาตัว13แล้วกัน บวก13บวก10ถือว่าไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ เขาให้ produce rate ผม 1.5 ผมตีไปให้1เลย นะ เดี๋ยววันหนึ่งมันอาจจะไปที่1ได้นะครับผมตีไปให้1เลย1 crop per day แปลว่า10วันผมจะได้1ลูมิแปลว่า10วันผมได้4บาท10วันผมได้4บาท นะครับ ตัวนี้ซื้อมา450โอ้แพงเนาะ <laughs> แพงเนาะ ถ้าผมปล่อย6ครับปลิวไหม ปลิวนะ ปล่อย6ครับปลิวนะแปลว่า คือผมอยากปล่อยไวๆไงสมมติผมร้อนเงินนะผมปล่อย6ครับแปลว่าผมขาดทุน3ครับเนาะเพื่อนๆ3ครับคูณ50เนาะผมขาดทุน150บาท แปลว่าตัวนี้ผมต้อง stake นานเท่าไหร่ครับผมถึงจะ เหมือนกับคืนทุน ก็คือว่า10วันเนี่ยได้4บาท งั้นผมนี่หาร4เลยนะ แล้วไปคูณ10โอ้นานเนาะปีหนึ่ง <laughs> ปีหนึ่ง อันนี้คือ crop rate ที่ผมตีแบบแย่ๆไงเหลือ1นะ1 crop per day นะเพื่อนๆ1 crop per day นะ แปลว่าถ้าเพื่อนๆไปปล่อยที่6ลูมิจริงๆนะ เพื่อนๆต้องรับ load อีก150บาทซึ่ง150บาทตรงเนี้ยกว่ามันจะ stake คืนกลับมาให้เพื่อนๆได้นะนาน นานนะครับ ทีนี้ก็ อยู่ที่การคำนวณตรงนี้ละเพื่อนๆจะเอาไปผสมพันธุ์ไหม นะครับเพื่อให้เกรดมันดีขึ้น เนี่ยเอ้ยมันมีโอกาสจะเกรดดีขึ้นนะเพื่อนๆดูดิ ถ้าเกิดเลข1ตรงนี้เปลี่ยนเป็นเลข4อ่ะใช่ป่ะ4 4 2 2 4 4โอ้โห ผมไม่อยากจะนึกเลยอ่ะตัวนี้ผมน่าไปผสมพันธุ์มากเลยเพื่อนๆเราอาจจะเอาแนวทางนี้ก็คือเอาลองไป ผสมพันธุ์ครับเพื่อนๆเพื่อให้เกรดมันดีขึ้นราคาดีขึ้น stake power ดีขึ้นปล่อยได้ราคาดีขึ้น นะครับนี่ก็เป็นอีกแนวทางนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นมันจะไปถัวครับเพื่อนๆ Ozzy Ozzy เพื่อนๆที่เพื่อนๆซื้อมาเนี่ยนะครับ เพื่อนๆลองดูลองไปวิเคราะห์มันเราไปได้หลายแนวทางเพื่อนๆตามที่ผมพูดมานี่แหละนะฮะ ปรับปรุงสายพันธุ์นะฮะยอมปล่อยขาดทุนเอา stake ไปก่อนทิ้งระยะหนึ่งแล้วปล่อยขาดทุนรีบร้อนเงินไงแต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะ ฮะ ก็คือปล่อย stake ไปแหละนะครับอย่าไปขายขาดทุนเลยผมเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยราคามันจะดีกว่านี้รอ KUB ขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางนะเพื่อนๆรอเหรียญ KUB ขึ้นเพื่อนๆเคยซื้อที่ราคา450บาทสมมติเพื่อนๆใช้เงินสดซื้อนะวันนั้นนะคือ KUB ละ50บาท หรือบางคนเนี่ยอาจจะเคยเข้าตอน30บาทอ่ะ ยิ่งถือว่าเป็นกำไรเลยถ้าเพื่อนๆเอาตอนเข้าตอน30บาทนะแล้วเพื่อนซื้อไว้สัก1,000 คัพอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆเจียด9คัพมาซื้ออย่างเงี้ย แปลว่าเพื่อนๆลงทุนแค่300กว่าบาทนะ อ่ะ270บาทด้วยซ้ำใช่ไหมนะครับขายน้ำมันนี้ยังได้กำไรเลย นะครับ ขาย6คัพยัง ได้กำไรเลยนะฮะ7คัพก็ได้กำไรนะฮะ ก็เป็นอีกแนวทางเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่ง panic ไปกับตลาด ผมบอกเลยว่า ช่วงแรกเนี่ยของล็อกกี้เนี่ยไม่ต่างกับ Ozzy หรอก ก็คือช่วงที่มันยังทำอะไรไม่ได้ ตลาดเกิดการ panic ในช่วงที่ซื้อ drop แรกๆเหมือนกับไอ้นี่เพื่อนๆเหมือนกับเบ็ด ตอนนี้ก็เหมือนกัน ตลาด panic ทำอะไรไม่ได้ไงเบ็ดถือไว้เฉยๆร้อนลน นะฮะ common กับ rare เนี่ยร้อนลนมาก ผมบอกเลยว่าตอนนี้ตลาดมัน panic เพราะว่ามันยังเอาไปใช้งานไม่ได้พอมันใช้งานได้ ผมเชื่อว่าราคา Ozzy Ozzy เนี่ยมันจะขึ้น ถ้ามันไม่ขึ้นเพื่อนๆก็รอเหรียญขึ้นแล้วกันนะครับก็มีไม่กี่ทางเลือกนะฮะครับ ครับ แต่รอเหรียญขึ้นอาจจะนานนิดนึงแต่นะครับวันนี้ผมเพิ่งเห็นข่าวนะ ทาง bitkub นะครับไปจับมือกับจุฬาลงกรณ์ พัฒนาเรื่องเกี่ยวกับ อะไรสักเรื่องหนึ่งอ่ะเป็นหลักสูตรนะทางบล็อกเชนนะเพื่อนเป็นข่าวที่ดี นะครับ แล้วก็ เพื่อนๆความจริงอ่ะผมมองว่า Stalker DAO เนี่ยเป็น commu ที่เพื่อนๆ หรือ NFT ที่เพื่อนๆน่าถือไว้สักตัวนึงนะในนั้นเนี่ยเขามีกิจกรรมหรือแบบยิ่งถ้าเพื่อนๆเป็นแบบวัยช่วง20ถึง30ต้นๆอะไรอย่างนี้นะ น่าถือนะผมบอกหน่อยเพราะว่าในนั้นเนี่ยเขา commu เขาจะ อยู่ในวัยช่วงนี้แหละนะครับส่วนผมเนี่ยผมขออนุญาตไม่บอกแล้วกันนะว่าผมอายุเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าคลิปผมไปถึง100นะเดี๋ยวผมอาจจะทำ Q&A นะครับเกี่ยวกับตัวผมเองนะครับเปิดเผยตัวตนมากกว่านี้นะครับ โอเคนอกเรื่องนะครับ น่าถือเพราะอะไรเพื่อนๆในนั้นเนี่ยจะมีข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องคือเขาจะอัปเดตข่าวเข้ามาตลอดเกี่ยวกับเหรียญเกี่ยวกับข่าวทำให้เราเนี่ย เพื่อนๆที่เทรดด้วยเพื่อนๆที่ กาวด้วยเรื่องราคาเหรียญเรื่องของอะไรหลายๆอย่างนะ เขาติดตามแล้วเขาก็ มันมีประโยชน์มากๆแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะ เรียกว่าไปร่วมกิจกรรมเพื่อให้ได้ สิทธิประโยชน์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายอันนี้เหมือนมาโฆษณาให้เขาเนาะนานไปหรือเปล่าเนี่ยโฆษณายังไม่เข้าเลยนะ ก็ตัว Soccer DAO นะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปจัดคาราโอเกะกันเอ้ยผมอยากไปนะแต่วัยผมอาจจะต่างเขาหน่อย <laughs> นะครับ YY จะต่างเขาหน่อยผมเลย ดูทรงไปก่อนแต่วันที่ NFT Fair เนี่ยผมขอเข้าไปถ่ายรูปกับคุณนินจาเลยนะพอดีไม่เรียกคุณพิมพ์มาถ่ายด้วยนะ คือผมเป็นแฟนคลับเขา คือผมชอบสนับสนุนคนรุ่นใหม่เพื่อนๆนะฮะผมชอบสนับสนุนคนรุ่นใหม่ให้ทำอะไรใหม่ๆ เขาคืออนาคตของชาติครับ อย่างคุณนินจาคุณพิมพ์อย่างเงี้ยที่เป็น founder ของ Stalker DAO อย่างเงี้ยเฮ้ยเขาเก่งนะ เวลาเขาวิเคราะห์อะไรเนี่ย ใช้ได้มากๆมุมมองเขาแบบแล้ว EQ เขาดีมากผมบอกเลย Stalker DAO เนี่ยเพื่อนๆลองไปดูนะ ตอนนี้ตัวต่ำสุดอยู่ที่34ครับมั้งตอนมิ้นราคาอยู่ที่ประมาณ15ครับนะเพื่อนๆเด้งไป2เท่านะผมบอกเลย2เท่ากว่า นะครับ คือไม่ดอยอ่ะผมบอกเลยโปรเจกต์เนี่ย นะครับ แล้วผมว่ามีแต่ขึ้น ผมคิดอย่างนั้นนะ แล้วตอนนี้ทางทีมงาน founder ของเขาเนี่ย ไปเป็นแอดมินอยู่ที่ XBR Galaxy ด้วย เพื่อนๆรู้ไหมโปรเจกต์อะไร Bitkub Metaverse นะเพื่อนๆ ไม่ธรรมดานะครับผมบอกเลยว่าแอดมิน founder ของโปรเจกต์ Stalker DAO เนี่ยนะครับ connection เขาดีนะ partner เขาเยอะ นะครับอ่ะนอกเรื่องเยอะเนาะ ลืมเอาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายนะครับเขาเป็น partner กับ เกม Morning Moon Village ด้วย ใช่ Stalker DAO นี่แหละก็เป็น partner กับนี่ด้วยนะครับ เป็น partner กับMorning Moon Village ด้วย นะครับเขาถึงได้ whitelist ไปแจกไงเพื่อนๆ10 กว่า whitelist อ่ะนะฮะไปแจกที่ Stalker DAO นะครับผมก็ถือตัวเขาอยู่นะถือตัว NFT เขาอยู่นะฮะ ผมได้เป็นสายเป็นเผ่าพันธุ์ Draconic นะอุ้ยสายพันธุ์ที่หายากด้วยเป็นตัว rare เลยอ่ะผมแบบดีใจนะ <laughs> นะครับก็ถือไว้ไม่ปล่อยฮะไม่ปล่อยเพราะว่าผมก็อยากอยู่ใน community นะฮะเป็น holder อยู่นะครับ อ่ะนอกเรื่องไปไกลเนาะเพื่อนเนาะกลับมาเดี๋ยวเมื่อกี้เราพูดกันถึงไหนแล้วครับเนี่ยลืมไปเลย โอเคนะฮะก็ เรียกว่าตอนเนี้ยดูทรงไปก่อนเพื่อนๆถึงแม้เพื่อนๆจะถือตัว rare ตัว common นะเอามา stake แบบผมไว้ก่อนก็ได้เนี่ยเพื่อนๆดูดิผมก็เปิดฟาร์มอย่างนี้แหละปล่อยมันขุดไปปล่อยมันขุดไปปล่อยมันขุดไป เรารออะไรครับถึงแม้เนี่ย stake power มันจะต่ำๆเงี้ย10 10นิดๆอะไรเงี้ยก็ขุดไปเพื่อนๆปล่อยมันขุดไป รอวันที่มันผสมพันธุ์ได้ ตัวของเพื่อนๆจะมีคุณค่า เพราะอะไรเพื่อนๆเพื่อนๆเชื่อไหม ตัวเนี่ย เห็นมันขุด13อย่างเงี้ยนะครับเทรดไอตัวเลขมันเนี่ยโอ้โหอย่างสวยเพื่อนๆ4 4 2 2 1 4เงี้ยเพื่อนๆเชื่อไหมว่า สายผสมพันธุ์เขาอยากได้ตัวนี้นะ ผมเอาไปวางเนี่ยปิวนะครับผมบอกเลย เขาแค่เอา44นะถ้าเขามีแม่พันธุ์สายลงท้ายด้วย44เป็น epic นะเขาอยากหยิบตัวผมไปนะเนี่ย22 33เนี่ย เอ้ยไม่ได้ <laughs> โทษที22 33ไม่ได้ถ้าเขาลงท้ายด้วย4อ่ะเขาอยากได้ตัวผมเอาดิใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเพื่อนๆผมบอกเลยทุกตัวของ common ของ rare เพื่อนๆอย่าไปดูถูก เพราะว่าพอมันผสมพันธุ์เนี่ยเลขมันเปลี่ยนนิดเดียวเนี่ย ชีวิตเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆ การดอยของเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆจะลงจากดอยทันที นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มาสำรวจเนาะเพื่อนๆแล้วก็นอกเรื่องไปหลายเรื่องเลยนะครับ สำรวจเรียกว่าเป็นวันแรกนะที่ Ozzy Ozzy เขาให้ผลผลิตนะครับเราก็มาสำรวจราคากันเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวเราอาจจะมาสำรวจราคากันอีกรอบหนึ่ง นะครับเพื่อนๆแล้วก็ใครสนใจก็ลองไปเมกะแลนด์นะช่วงนี้อาจจะยังเป็นช่วงถ้ามุมมองแบบเพื่อนๆ แต่ผมไม่อยากแนะนำไงมันจะเป็นแนะนำการลงทุนเนาะ ตลาด อาจจะอยู่ในช่วง ยังทำอะไรไม่ได้มากเพราะยังผสมพันธุ์ไม่ได้ ถ้าเริ่มผสมพันธุ์ได้อะไรได้เล่นได้มากกว่านี้ราคามันจะขึ้นกว่านี้เพื่อนๆเหมือนล็อกกี้อ่ะ เพื่อนๆลองไปดูสิ พอถึงช่วงคราฟได้โอเคราคามันอาจจะ drop นิดนึงแต่มันไม่ได้ตกลงไปถึงขนาดแบบ เยอะอะถ้ามันตกเยอะมันก็ปลิวเหมือนกันนะครับตกเยอะมันก็ปลิวแน่นอนนะฮะ ครับ ก็ ลองฝากไว้นะครับเพื่อนๆลองพิจารณากันดูนะครับจะเปลี่ยนจากสายฟรีมาเป็นสายลงทุน ก็ได้นะครับใครได้ epic ขึ้นไปผมก็ยินดีด้วยนะครับเพราะยังไงเพื่อนๆไม่ดอยแน่นอนนะครับ เอากลับไปขายที่ราคา9ครับเพื่อนๆเรียกว่าลงไปปั๊บหายปุ๊บนะผมบอกเลยนะครับ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม